มาผมมาแล้วนะ ชื่อคะเนยาสกุลอ่อนนาง เสียงปรบมือรับมือกันบ้าง เสียงปรบมือรับมือกันบ้างคะเนยะอ่อนนางต้องการแรงใจ หน้าตาดีหุ่นดียิ้มดี รูปร่างอย่างนี้ ยังจำได้ไหม คะเนยะมาแล้วนะขวัญใจ คะเนยะมาแล้วนะขวัญใจแฟนไรแฟนไรคงสุขใจทั่วกัน
สวัสดีจ้า มาแล้วครับมาแล้ว วันนี้จะมาติวให้กับลูกๆทุกคนเนี่ยนะครับ วันนี้จะมาสอนพวกเราในเรื่องของหลักสังเกตคำไทยแท้ หลักสังเกตคำไทยแท้วันนี้ครูจ๊อบอัดคลิปวิดีโอที่บ้านเลยนะฮะวันนี้ใช้จอที่บ้าน เครื่องฉาย ทีวีต่อเข้ากับ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่บ้านเพื่อ พวกเราทุกคนนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตดูจอนิดนึงว่าใช้ได้หรือเปล่าหรืออัดตอนเช้ายังไม่มีใครตื่น เพราะเราลองดูนะครับว่า ในข้อสอบกลางภาคที่จะออกรอบนี้นั้นจะออกเรื่องของคำไทยแท้คำเขมร แล้วก็หลักสังเกตคำบาลีสันสกฤตภาพไพมณี รวมถึงในเรื่องของ ความหมายในตรงในประวัติแล้วก็วหารภาพพจน์พวกอธิพจน์พวก นามนัยสัญลักษณ์อะไรต่างๆนี่นะครับแต่วันนี้จะมา ติวให้กับพวกเราในเรื่องของหลักสังเกตคำไทยแท้แบบง่ายๆนะครับคลิปแรกเลยนะครับคลิปนี้ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า คำไทยแท้มักมีพยางค์เดียว นั่นเองครับ คำไทยแท้นั้น ส่วนใหญ่มักมีพยางค์เดียวและเป็นและเป็นคำที่เวลาที่เราเห็นแล้วเนี่ยไม่ต้องแปลความหมายเพราะว่าจะมีความหมายสมบูรณ์ในตัวเองลองมาดูนิยามนะครับเขาบอกว่าคำไทยแท้มักมีพยางค์เดียวและมีความหมายสมบูรณ์ในตัวเองเมื่อฟังแล้วเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะเข้าใจได้ทันทีเลยนี่คือลักษณะของคำไทยแท้เป็นคำดั้งเดิมของเราคำไทยแท้เป็นคำ เป็นคำโดดเป็นคำที่มีความหมายในตัวเองเช่นคำว่าพ่ออย่างเงี้ยนะพ่อเนี่ยคือไม่ต้องแปลเลยพ่อก็คือพ่อวัวม้าไฟไหอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งคำว่าครกอย่างเงี้ยนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคำไทยแท้จะมีพยางค์เดียวแต่ถ้าหากว่าคำไทยแท้มีสองพยางค์ล่ะจะเกิดจากอะไรได้บ้างเกิดจากอะไรครับ สาเหตุของคำไทยแท้ที่มีสองพยางค์เดี๋ยวเราลองมาดูนะแต่ตอนนี้ครูจ๊อบจะให้พวกเราได้ดูตรงนี้ว่า ลองลองลอง ลองเรียนดูซิว่าคำเหล่านี้ เป็นคำพยางค์เดียวเป็นคำไทยแท้หรือไม่นักเรียนลองดูนะครับคำที่หนึ่งใช้คำว่าแข คำว่าแขคำนี้นักเรียนเห็นไหมครับว่าแขเนี่ยเมื่อเราดูเผินๆแล้วเนี่ยแข มันมีมันเป็นพยางค์เดียวนะไทยแท้หรือเปล่าแต่เราลองดูซิเมื่อเราเห็นคำว่าแขเนี่ยเรายังไม่เข้าใจความหมาย เราต้องแปลว่าคืออะไรอ่ะแขคืออะไรแขแปลว่าดวงดวงจันทร์หรือว่าดวงเดือนใช่ไหมครับแบบเนี้ยไม่ใช่คำไทยแท้แขนี่เป็นคำเขมรต้องจำนะครับ ได ไดตัวเนี้ยเฮ้ยไดแปลว่าอะไรอ่ะไดเป่าผมหรือเปล่าไม่ใช่ไดมันต้องแปลความหมายไดตัวเนี้ยแม้ว่าจะเป็นพยางค์เดียวก็จริงแต่ไม่ใช่คำไทยแท้อันนี้เป็นคำเขมรแปลว่ามือต้องจำนะครับทูลเห็นไหมครับทูลพยางค์เดียวก็จริงแต่นี้ไม่ใช่คำไทยแท้ทูลลอลิงสะกดเห็นไหมครับ แปลว่าบอกนี่คือคำเขมร หรือแม้กระทั่งคำว่าเนาเงี้ยเนาเนี่ยแปลว่าอยู่เห็นไหมครับบานแปลว่าได้เช่นหน้าบานหน้าได้อย่างนี้หรอกไหมฮะ มวยแปลว่าหนึ่งหนึ่งมวยเห็นไหมครับหนึ่งมวยแปลว่าดูศกแปลว่าผมสอคอสิงอยู่อวยแปลว่าให้จดทันนะครับคำเหล่านี้ไม่ใช่คำไทยแท้ เป็นคำเขมรแม้ว่าจะมีพยางค์เดียวก็จริงแต่ไม่ใช่คำไทยแท้นะครับเป็นคำที่มาจากภาษาเขมรอันนี้ต้องท่องนะครับออกข้อสอบนะฮะ ทันไหมครับดูนะครับดูต่อนะครับ คำไทยแท้ที่มีสองพยางค์อาจมาจากสาเหตุอยู่หนึ่งก็คือเขาเรียกว่าการกร่อนเสียง ลูกๆทุกคนครับเวลาข้อสอบออกในเรื่องของการกร่อนเสียงเนี่ยจำไว้เลยนะกร่อนเสียงก็คือการที่นำคำเดิมที่เป็นคำสองพยางค์เนี่ย มาเรียงกันแล้วเมื่อพูดเร็วๆเนี่ยทำให้พยางค์แรกเนี่ยกร่อนเสียงลงก็คือลดเสียงลง เช่นคำว่าหมากนะหมากม่วงอย่างเงี้ยก็จะกร่อนมาเป็นคำว่ามะม่วงเห็นไหมครับกร่อนเป็นคำว่ามะม่วง ตัวขาบก็จะกร่อนมาเป็นคำว่าตะขาบสาวไพ้สาวไพ้เมื่อพูดเร็วๆก็จะกร่อนเหลือเพียงแต่คำว่าสะไพ้ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เป็นคำไทยแท้ที่มีการกร่อนเสียง จำไว้ว่าการกร่อนเสียงนั้นมักจะขึ้นด้วยคำว่ามะตะสะเช่นมะม่วงสะไพ้ตะขาบอะไรอย่างเงี้ยจำไว้นะครับกร่อนเสียงก็คือมะตะสะนำหน้าจำไว้นะครับกร่อนเสียงง่ายๆเลย สองแทรกเสียงแทรกเสียงนี่คือ อารมณ์นึกสภาพว่าเรามีแฟนเรามีแฟนอยู่แล้วแล้วมีคนมาแทรกกลางระหว่างใจเนี่ยไอ้ที่มันมาแทรกตรงกลางเนี่ยอย่างน้อยมันต้องอยู่ตรงกลางนึกออกไหมตรงกลางมันต้องมาแทรกตรงกลางแทรกเสียงเนี่ยคือการเติมพยางค์หรือเสียงกระลงไประหว่างคำสองพยางค์ทำให้เกิดเป็นคำหลายพยางค์ขึ้นมาเช่นลูกตา ก็มีการแทรกเสียงเป็นลูกกระตาเห็นไหมฮะง่ายๆนกจิบก็เป็นนกกระจิบ ผักเฉดก็เป็นผักกระเฉด นกจอกก็เป็นนกกระจอกแบบนี้คือการแทรกเสียงแทรกเสียงคือจะมีเสียงกระเสียงอะระหว่างคำจำไว้นะฮะเสียงกระเสียงอะระหว่างคำนี่คือการแทรกเสียง ต่อไปคือการเติมพยางค์หน้าคำมูล การเติมพยางค์ลงไปหน้าคำพยางค์เดียวหรือสองพยางค์ทำให้เกิดเป็นคำหลายพยางค์เช่น ทำให้เกิดเป็นคำที่มี หลายพยางค์ขึ้นมาการเติมพยางค์หน้าคำมูลอย่างเงี้ยนะครับนักเรียนไม่ต้องไม่ต้องงงนะง่ายๆเลยอย่างเช่นคำว่าท้วงอย่างเงี้ยเขามีการเติมคำว่าประลงไปข้างหน้าคำว่าท้วงกลายเป็นคำว่าประท้วง จุ๋มจิ๋ม เติมคำว่ากระจุ๋มกระจิ๋มนักเรียนดูวิธีง่ายๆนะอันนี้จดไปเลยนะครับง่ายๆเลยถ้านักเรียนตัดคำว่าประออก เหลือแต่คำว่าท้วงเข้าใจไหมครับ ท้วงฉันท้วงเธอนะฉันท้วงเธอที่เธอหน้าตาดีกว่าฉันเข้าใจไหมถ้าเข้าใจ ลักษณะแบบนี้คือคำไทยแท้ อ่ะเอาใหม่ครั้งนะนักเรียนลองตัดคำว่าประออกเหลือแต่คำว่าท้วงนักเรียนเข้าใจไหม เข้าใจถ้าเรียนเข้าใจถ้านักเรียนตัดคำว่าประออกแล้วนักเรียนยังเข้าใจในความหมายของคำนั้นอยู่เนี่ย ลักษณะแบบนี้คือคำไทยแท้เพราะคำไทยแท้เราเติมเราเติมพวกประพวกกระเข้าไปเนี่ยก็เพื่อให้มันเพิ่มพยางค์มากขึ้นเฉยๆแต่ความหมายมันยังเหมือนเดิม นี่คือวิธีการดูง่ายๆนะฮะกระจุ๋มกระจิ๋มนักเรียนลองตัดคำว่านักเรียนลองตัดคำว่ากระออก เหลือแต่จุ๋มจิ๋มเข้าใจไหมอุ้ยเธอทำไมเป็นคนจุ๋มทำไมเธอชอบอะไรที่มันจุ๋มจิ๋มจังเลยจุ๋มจิ๋มจังเลยนึกออกไหมฮะจุ๋มจิ๋มนึกออกไหมฮะอย่าอย่าพูดคำว่าจุ๋มนะจุ๋มนี่แม่ครูนะจุ๋มนี่ชื่อแม่ครูนะครับอย่าล้อนะเออนิสัย แต่คำว่ากระออกเหลือแต่คำว่าจุ๋มกับจิ๋มก็ยังเข้าใจอยู่นึกออกไหมฮะแบบนี้คือ คำไทยแท้คำไทยแท้ดูนะครับอ่ะ กระดานกระจอกกระโดงกระจาย คำเหล่านี้ไม่ใช่คำไทยแท้นักเรียนลองตัดคำว่ากระออกสิเหลือแต่คำว่าดานไม่เข้าใจเธอเอาดานมาให้ฉันสิเธอเอาดานมาให้ฉันสิไม่เข้าใจ นักเรียนตัดคำว่ากับคำว่ากระออกหรือคำว่าจอกอุ้ยโทษที่จอกจังเลยจอกอะไรจอกความหมายเพี้ยนเลยความหมายเปลี่ยนตัดคำว่ากระออกหรือคำว่าโดงเธอทำไมเธอโดงจังงงเลยใจเอาใจไปสิคืออะไรถ้าตัดแล้วไม่เข้าใจความหมาย ถ้าตัดคำว่ากระออกถ้าตัดกระหน้าคำนั้นแล้วไม่เข้าใจความหมาย แสดงว่าคำนั้นไม่ใช่คำไทยแท้จะกลายเป็นคำเขมร จะกลายเป็นคำเขมรอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กระดานนักเรียนลองตัดคำว่ากระออก เหลือแต่คำว่าดานถ้าตัดแล้วไม่เข้าใจความหมาย คำนั้นเป็นคำเขมรอันนี้คือสูตรในการดูง่ายๆแต่แต่ถ้าเกิดนักเรียนเข้าใจยากเนี่ยก็ไม่เป็นไรก็คือก็รู้เอาไว้ว่าพวกกระดานกระจอกกระโดงพวกนี้เป็นคำเขมรเพราะว่ามันแผลงมาจากขะคำเดิมมันคือขดานขจอกขโดงขจายอันนี้การที่จดไปนะครับอันนี้สำคัญนะอีกนิดหนึ่งนะฮะ เขาบอกว่าคำไทยแท้มักมีตัวสะกดตรงตามมาตรา คำไทยแท้มักมีตัวสะกดตรงตามมาตรา คำว่าตัวสะกดตรงตามมาตราหมายความว่า แม่กกแม่กบแม่กดแม่กลแม่กลมแม่เกล แม่เกยแม่กงเห็นไหม แบบนี้คือตัวสะกดตรงตามมาตราเช่นนักเรียนดูคำดูแม่กกนะเห็นไหม กก จกเห็นไหมจกใช้กอไก่สะกด กบใช้บอใบไม้สะกด กดใช้วอแหวนเห็นไหมวัดใช้วอใช้วอใช้ดอเด็กสะกด กดเห็นไหมคำว่าวัดใช้ดอเด็กสะกด ยกเว้นคำว่าโลกกายยานชนมนวนเอกภัย จดไว้นะครับไอ้คำยกเว้นเนี่ยออกข้อสอบบ่อยโลกกายยานยนมนวนเอกภัยพวกนี้แม้ว่ามันจะสะกดตรงตามมาตรา แต่ไม่ใช่ไทยแท้ มันเป็นบาลีนะไอ้พวกโลกกายยานยนชนมนวนเอกภัยพวกนี้นี่คือคำยกเว้นพวกนี้แม้จะสะกดตรงตามมาตราแต่ไม่ใช่ไทยแท้เป็นคำบาลีต้องจดไว้นะครับ คำไทยแท้ จะไม่ปรากฏพวกคอระฆังชอกระเชยยอหญิงดอชดาตอปะตักถอฐานพระนางบนโท พระพุทธเท่านอเนนทอทงสอสาราสบฤษีลอจุลา คือคือพยัญชนะเหล่านี้เป็นพยัญชนะที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตอย่างเช่นสอสารากับสบฤษีเนี่ย เป็นภาษาสันสกฤตลอจุลาเป็น พยัญชนะวรรคในภาษาบาลีอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะแล้วก็พวกคอระฆังชอกระเชยยอผู้หญิงพวกนี้มันอยู่ในพยัญชนะวรรคพวก ไก่ไก่ไข่ควายข้างงูอะไรต่างๆคือคือลักษณะของคำไทยแท้จะไม่ปรากฏพยัญชนะเหล่านี้แต่มันก็มีคำยกเว้นอยู่ ยกเว้นบางคำเช่นข้าเคี่ยนระฆังศอกศึกทะเธอนะพนะใหญ่ย่าคำเหล่านี้คือคำยกเว้นคำว่ายกเว้นหมายความว่าไอ้คำว่าฆ่าคำว่าเคี่ยนพวกนี้ แม้ว่ามันจะใช้คอระฆังสะกดแต่มันถือว่าเป็นคำไทยแท้เพราะมันเป็นคำยกเว้นต้องจำให้ดีนะครับ คำไทยแท้มักมีเสียงวรรณยุกต์กำกับเพื่อให้เกิดเสียงต่างกันทำให้มีความหมายมากขึ้น และทำให้มีคำใช้มากขึ้นเช่นคำว่าขาวอย่างเงี้ยก็คือชื่อสีชนิดหนึ่งขาวความหมายก็เปลี่ยนเป็นเรื่องของ news ข้าวอาหารประเภทหนึ่งแบบนี้ก็คือเป็นคำไทยแท้แต่ข้อสี่เนี่ยก็อาจจะดูยากนิดนึงนะเพราะว่าส่วนใหญ่ คำหลายๆชนิดก็มีวรรณยุกต์กำกับอยู่นะครับอันนี้อันนี้ก็ให้รู้ไว้ว่าไอ้พวกที่มีวรรณยุกต์เอกโทอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำไทยแท้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นคำไทยแท้ อ่าแล้วเรียนเรามาดูนะ ต่อไปข้อห้าเขาบอกคำไทยแท้จะมีลักษณะนามใช้หมายความว่าถ้าเรียนเห็นไอ้ลักษณะนามเช่นคำว่ารูปคำว่ากองพวกนี้คำว่าจับขนมจีนหนึ่งจับ ภิกษุหนึ่งรูปพวกนี้ลักษณะแบบนี้เป็น คือเอาง่ายๆว่าลักษณะนามทั้งหมดเนี่ยเป็นคำไทยแท้เพราะว่าเวลาคนไทยเนี่ยเราใช้ลักษณะนามในการบอกรูปบอกสันฐานบอกลักษณะนึกออกไหมภิกษุภิกษุอะไรภิกษุหนึ่งรูปคำว่ารูปรูปคำว่ารูปคำว่ากองคำว่าจักรพวกนี้เป็น อะไรฮะเป็นคำไทยแท้ถือว่าเป็นลักษณะนาม จัดว่าเป็นคำไทยแท้พวกลักษณะนามทั้งหลายเนี่ยเป็นคำไทยแท้นะครับ คำไทยแท้ไม่นิยมใช้ตัวการัน ไม่นิยมใช้ตัวการันนะครับจำไว้เลย นะเราจะไม่ใช้ตัวการัน ยกเว้นสามคำจำได้ไหมมาผีเหยื่อมาผีเหยื่อจำได้ไหมสามคำนี้มาผีเหยื่อใช้ตัวการันแต่เป็นคำไทยแท้นะจำไว้มาผีเหยื่อมาที่แปลว่าผีอ่ะผีที่แปลว่าท่า เหยื่อแปลว่าสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะจำให้ดีนะครับ นักเรียนจำให้ดีนะว่าคำไทยแท้ใช้ไอไม้ไอไม้ม้วนนะพวกอะไรอ่ะ พระผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอพวกนี้อันนี้ถือว่าเป็นคำไทยแท้นะไอไม้ม้วนทั้งหมดเนี่ยเป็นคำไทยแท้หมด เราไทยแท้จะไม่ใช้รูปไออ่ะหรือว่าไอพวกคำว่าไทย ไอยการอะไรพวกนี้อันนี้ไม่ใช่ไทยแท้อันนี้จะเป็นอิทธิพลของภาษาบาลีสันสกฤตนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูได้พูดในเรื่องของ ลักษณะของคำไทยแท้ให้พวกเราได้เข้าใจเรียนทุกที่ทุกเวลาเสมือนมีครูจ๊อบอยู่ข้างๆตลอดเวลานะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนและเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพูดเรื่องหลักสังเกตภาษาเขมรขอทุกคนเรียนรู้อย่างมีความสุขมีคำถามอะไรขอพวกเราได้เขียนไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับจุกรู